อยากก็ทดลองดู
ทดลองดูตอนนั้นเราใช้ ยังไงครับในการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูครับ
ก็ง่ายก็บอกลูกบอกมึงเอาของพ่อไปฉีดด้วยคู่หูนี่
อ๋อเหรอครับ
นะครับ
แล้วอัตราส่วนเราตอนนั้นเราใช้ยังไงครับ
อย่างละหนึ่ง
อ๋อ คู่หูนี่คือเวิลด์แพลนท์กับเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน
ครับ
กับน้ำ
ครับต่อ1,000 ลิตร
1,000 ลิตรนะ
1,000 ลิตร
แล้วก็กี่วันครั้งครับ
10 วัน
10 วันครั้ง
10 วันครั้ง
สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยความเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นคืออะไรครับ
มันก็ใบแล้วดอกมันพอมันมีใบแตกมันก็ไม่ค่อยร่วงเหมือนนี่ปีที่แล้วมันร่วง
หมายถึงผลร่วง
นะฮะพอแตกใบห่างแย่เนี่ยมันร่วงแต่ตอนนี้มันก็ไม่เห็นมันร่วงเท่าไรอ่ะ
ที่เขาเรียกว่ารัดใบรัดใบนะใช่ไหมครับแล้วผลมันจะร่วงใช่ไหมฮะ
ใช่ร่วง
แต่ของเรานี่รัดใบผลไม่ร่วง
มันไม่ร่วง
พอหลังจากออกใบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียน7 กับ 10 ปีนี่มันคืออะไรครับ
ใบมันจะใหญ่ขึ้น
นะครับ
เราแบบมันใบมันจะใหญ่แล้วก็ยาว
นั่นกี่วันหลังจากเราใช้เวิลด์แพลนท์ครั้งแรกครับ
คือออกมาเราก็ใช้อะ
อ๋อก็ดูไปใช้ไป ก็ไปทีๆหน่อย7 วันครั้ง
ใช่
ก็เลยพอมาดูปุ๊บเอาละผมพาดผ่านแล้วพอมันมีตาดอกเนี่ยครับ ระหว่างที่มีตาดอกเนี่ยเราใช้เฉพาะคู่หูแล้วมียัง อะไรมาเสริมเติมไหมครับในลักษณะการทำของปีนี้
ก็ใช้คู่หูอย่างเดียวปีนี้
นะครับ หญิงเกษตรได้ใช้หรือยัง
ใช้ทางดินด้วย
ใช้ทางดินตอนไหนครับ
ก็ตอนใช้ตลอดอ่ะ
อ๋อใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบมาเลย อ๋อเหรอฮะอ้าวนั้นเราก็หมายความว่าหญิงเกษตรใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบแล้ว ตอนนั้นเราใช้ต้นละกี่กิโลครับ
ต้นหนึ่งต้นขนาดนี้ก็2 กิโล
นี่ต้น7 ปีนะ2 กิโลนะครับและกี่วันครั้งครับ
10 วันครั้ง
10 วันครั้งเลย ไล่มาจนถึงตอนมีดอกเลยถูกไหมครับ
ใช่
เอาละครับมา
มีดอกก็ใส่ มีลูกก็ใส่ได้ตลอด
เอาใส่ตลอดเลย10 วันครั้ง10 วันครั้งนี่นะ2 กิโลโอ้ทั้งนี่แล้วต้น16 ปีล่ะ
16 ปี4 กิโล
16 ปี4 กิโล ต้น7 ปี2 กิโลนะครับ10 วันครั้ง10 วันครั้ง ถามต่อแล้วเราใช้คู่หูนะพอเริ่มมีตาดอกถูกไหมครับ และเราก็หยุด ดอกมันออกมาเป็นยังไงครับ
ก็ดอกมาก็ออกดีนะ ดอกก็ มันก็มีเกือบทั่วทุกกิ่งอ่ะ
ทั่วทุกกิ่งเลยนะครับแล้วความยาวความอะไรมันมีไหมครับ
ก็ยาวนะก็ยาวดี
ดอกยาวก้านยาว
ก้านยาว
เกสรยาว มันมีอะไร
แต่พอมันยาวออกมาสักประมาณนิ้วหรือ2 นิ้วเราก็ฉีดอีกแล้วเราก็ฉีดทุก7 วัน
7 วัน
แต่ทีนี้เราก็ใส่แบบ
แล้ว
ใส่ไคโตซานปกติ
ก็เป็น
เวอร์แพนปกติ
ปกติ
เราใช้แบบเราใช้ตัวนี้มันจะประหยัด กว่าตัวอื่นๆเพราะว่าตัวอื่นมันจะแพง ใช้ดีด้วยประหยัดด้วย แล้วนี่เราแล้วแต่สวนอะถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจการใช้อะเราจะรู้ว่าสวนเราเป็นแบบไหนเราก็ปรับใช้เอา จะใช้ทิ้งปกติหรือใช้มากกว่าปกติก็ได้
ระหว่างที่มันเริ่มงอกแล้วพ่อใช้เวอร์แพลนท์ไคโตซานคู่มหัศจรรย์เนี่ย พ่อเห็นความแตกต่างกับเมื่อก่อนไหม
โอ้แตกต่างกันหลายเยอะอยู่
ครับมันแตกต่างยังไงเล่าผมฟังเถอะ
โห มันสัตว์ดีด้วยล่ะมันงอกขึ้นมาได้เร็ว <laughs> งอกขึ้นมาได้เร็วบ่พอสองมือมันเนี่ยมันมา มองมึงนี่ยามมื้อเช้านี่ขาวจานผ่านทั่วหน้าเลยมันงอกขึ้นมา
ครับแค่2 วันขาวจันผ่านเลยครับผมคืออะไรครับขาวจันผ่านเนี่ย
ขาวทั่วทุ่งครับ
ทั่วทุ่ง
ขาวทั่วทุ่งนาเลย
โอ้ครับก็หมายความว่าพอแค่2 วันเท่านั้นเองพ่นไปครั้งแรกก็ขาวเลยเพราะเขางอกขึ้นมาอย่างรวดเร็วถูกไหมครับ
งอกขึ้นมารวดเร็วครับ
แล้วมันแข็งแรงไหมครับมันงอกมาแล้ว
โอ้แข็งแรงอยู่นี่
ครับ
แข็งแรง
เหรอครับ
ถึงบ่มีหยังมาเฮ็ดมาทำลายมันนะ
เอาละไม่มีอะไรมาเห็ดนี่คือ
ไม่
หนอน
นอนพวกเพียจักจั่นมื้อนี่
มีบ่
บ่มี
ไม่มีอะไรมาทำลายทั้งโรคก็ไม่มี
โรคก็บ่มีโรคเขานี่คือโรคเขามันสิมีหนอนเป็นเพลี้ยไฟไหม้
เพี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
ครับไหม้ใบไหม้
ใบไม้
ครับ
คันแม่นใส่ตัวนี้ดีเด้นี่ตามที่ใส่มานี่ลองๆดีได้ผลเจอตัวนี้ดี
แล้ว
ดีดีของเขาอยู่พอใส่ดีเลยนะลดต้นทุนก็ต้องมาใส่ตัวนี้แล้วครับมันจังเสียลดต้นทุนได้ลงมาครึ่งจะกลาง คันสิใส่แต่ปุ๋ยเคมีหลายมันก็ต้นทุนมันก็สูงครับต้องมาใส่ตัวนี้คู่หูนี่
เอาละครับครั้งแรกที่เห็นการเปลี่ยนแปลง ของการที่เรียกว่า จากต้นโทรมเนี่ยมันกี่วันครับที่เห็น
เอาจริงๆที่คนงานบอกเลยเนาะ
ครับ
2 วันแรกเข้ามากรีดเขาจะบอกเลยว่าเจ๊ หน้ายางมันนิ่มขึ้นคือทีแรกคนงานยังไม่รู้ว่าใช้ตัวนี้ไม่ได้บอกคนงานค่ะเพราะว่าเราบอกแต่เขาว่าต้นไหนที่มีปัญหามากๆเอาสเปรย์ไปฉีดให้เจ๊หน่อยคือหลังจากที่มันเขาตัดมันดัง แกรกแกรกแกรกอ่ะ แต่มันจะดังเสียงมันจะกรีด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 คือมันเสียงมันจะนุ่มขึ้นเขาบอกอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะเราไม่เคยตัด
การเปลี่ยนแปลงเรื่องที่สองครับในเรื่องของ ยางตายนึ่ง ที่ว่า
มันจะฟูขึ้น
ไอ้ที่มันเป็นร่องเข้าไป
หน้ามันจะฟูขึ้นไม่ค่ะที่มันตายนึ่งคือหน้ามันจะแตกก่อนนะคะ
อ๋อมันแตกใช่ไหมครับ
ตามเปลือกยางมันจะแตก
ครับ
แล้วคราวนี้พอเรากรีดไปอ่ะ มันหน้ามันจะ คือในเปลือกยางอะค่ะพอเรากรีดมันจะฟูขึ้นมันเหมือนจะเริ่มมีท่อน้ำยางโผล่ขึ้นมา
อันนี้กี่วันครับถึงเห็นว่าไอ้ยางตายนึ่งเนี่ย
ไอ้ยางตายนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเห็นค่ะ ฉีด2 ครั้ง
ยางตายนึ่ง 2 ครั้ง
ค่ะ
15 วันครั้ง
ค่ะฉีด2 ครั้งจะเห็นเลยสัญญาณของเจ้าของสวนนะคะพอมันเห็นแค่นั้นก็โอ้ย
รับรู้ด้วยหัวใจของเราเอง
ไม่ตายแล้วฉัน ค่ะ
ครับ
คือมันเห็นแล้วมันหัวใจเรามันพองอ่ะ คือมันชื่นใจว่า กูคงไม่ต้องโค่นแล้ว
สัมผัสได้ด้วยใจ
ค่ะคือไม่ต้องโค่นค่ะ
กับต้นไม้ซึ่งเราปลูกมาถูกไหมครับ
ใช่
แล้วตอนนี้ครับเมื่อลงมือจริงใช้จริงเห็นจริงนะครับ บอกเรื่องจริงเหล่านี้ให้กับพี่น้องนะครับผองเพื่อนผู้รักการปลูกต้นยางนะครับ
ค่ะ
และมีปัญหาอยู่เป็นอย่างไรพี่สาวสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรด้วยครับ
ค่ะดิฉันนะคะพี่สาวลองได้ลองใช้แล้วค่ะคู่หูเวิลด์แพลนท์ไคโตซานนะคะรับรองได้เลยค่ะว่ามันดีดีจริงๆดีเกินคาดดีหลังจากที่ว่าเราไม่คิดจะเอามันแล้วค่ะส่วนนี้ ไม่คิดจะเอาแล้วแต่พอทดลองใช้หน้ายางแห้งหน้ายางตายนึ่งน้ำยางขาด กลับมาค่ะ เกิน 50% แน่นอน น้ำยางที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ผลน่ะคือ 100% แน่นอนค่ะ
สั้นๆนะครับ
แต่ได้ใจความนะคะ
ได้ใจความ หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับเมื่อก่อนตอน45วันครั้งที่ก่อนๆมา
อ๋อใบเขียวหนาตั้ง ใหญ่
ครับ เหรอเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยมีแตกต่างเลยเพราะลองครึ่งหนึ่งกับไม่ฉีดครึ่งหนึ่งแล้วไม้ปักไว้ผิดกันมากเลย
อ๋อเหรอนี่เรามีไม้ปักไว้ด้วย
มี
มีแปลงที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้แต่ใช้แบบปกติ
แปลงทดลอง
แปลงเดียวกันแต่ลองยา
ลองตัวนี้
ใช่ลองตัวนี้ก็ประมาณ5 ไร่
พอพ่นครั้งแรกกี่วันถึงรู้ว่ามันใบตั้งใบหนา
3 วัน
เห็นเลย
เห็นผลเลย
นะ
3 วันออกมาดูตกกระจายเลยโอ้โหเป็นหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอ
ใบมันตั้งใบมันหนา
ใบตั้งใบหนาเขียวใหญ่เป็นมันเลยอะผิดกันเลย
ผิดเลย ตอนนี้อายุได้กี่วันแล้วข้าวโพด
ตอนนี้อายุได้60 วัน
เราพ่นกี่ครั้งจนไปถึงตอนอายุ60วันเนี่ย
2 ครั้ง
2 ครั้งตอน45วันครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่งกี่วัน
อีกครั้งหนึ่งตอนออก แอ้
ไอ้ที่เป็นขนๆน่ะเหรอ
จ้ะ
ไม่มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกข้าวโพดด้วยกันเพราะว่า เราปัญหาของคือเนื่องจากราคาข้าวโพดผันผวนถูกไหมครับแต่ต้นทุนมันสูงขึ้นทุกปี
ปุ๋ยแพง
แล้วรายได้เราก็น้อยลงแต่พอมาเจอคู่หูเนี่ยอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าปีนี้เราถึงจะได้ 4-5 หมื่นในการปลูกครั้งนี้ครับ
ก็ดี ดูแล้วดีกับทุกปีที่เคยทำมาเมื่อมาใช้ยาตัวนี้นะ
สั้น ได้ใจความครับดีกว่าทุกปีเมื่อมาใช้ยาตัวนี้ ตอนนี้ต่อที่2 หลังจาก
จ้ะ
เสร็จต่อที่1ไปแล้ว
จ้ะ
ครั้งนั้นนะครับได้ประมาณ 14-15 ตัน
จ้ะ
ความหวานเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะ
ความหวาน
ค่าอะไรนะค่าอะไรเขาเรียกเป็น
ค่า <laughs> CS
CS หรือค่าความหวาน
10 10
10
10 11สูงสุด11
ต่อหนึ่งนะ
จ้ะ
10 11สูงสุดนะครับ
อยู่ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เอาละ ถือว่าดีไหม10 11เนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ที่ดีสุดนี่เท่าไหร่
14 15
14 15ของคุณแม่ยังไม่ถึง
จ้ะ ยัง13 กว่า
ต่อที่ 2ล่ะครับต่อที่2พอเราดูแลมาทำแบบเดิมถูกไหมครับ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่หนีกันเท่าไหร่
14 15ไม่หนี 15 14 15 ตันต่อไร่
จ้ะ จ้ะ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วความหวานก็ยังคงเป็น10 11อยู่
จ้ะ
เอาล่ะครับแล้วคุณแม่มารู้จักกับคู่หู ตอนต่อที่เท่าไหร่
ต่อที่3
ต่อที่ 3ต่อที่3เนี่ยมาเจอตอนนั้นน่ะ
<laughs> จ้ะ
ต้นของเขาอะสูงขนาดไหนแล้ว
สูง เดี๋ยวกี่เซนแล้วแค่เนี้ย
แค่นี้
เออ
มันแค่ของแม่หรือแค่ของผม
<laughs> เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเหมือนกัน
ส่วนสูงเท่ากันจ้ะ
เอาไปว่าแค่นี้นะ ส่วนสูงเราเท่ากันเอาแค่นี้
50เอ๊ะไม่ใช่
ประมาณเอว ประมาณนี้นะ
100 เซน
ประมาณเนี้ย
เมตรหนึ่งอ่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งนะแม่นะ
จ้ะ
ประมาณเมตรหนึ่งพอเจอคู่หูปุ๊บ
จ้ะ
นำมาทำอย่างไรกับตอนที่มันขึ้นมาที่เอวเราแล้วเนี่ย
นำมาพ่นเลย
ด้วยวิธีการอะไรใช้โดรนเหรอ
ใช้โดรนพ่น
อ๋อเหรอ
จ้า
ใช้โดรนพ่นทั้ง16ไร่เลยนะ
จ้า
ทั้งหมดใช้ไป 1 ชุดต่อ1ต่อ
หนึ่งชุด
<laughs> ถูกไหมครับ และปุ๋ยเคมีข้างล่างเรายังใช้อยู่ไหม
ใช้อีกหนนึง
หนหนึ่งใช้
จ้า
ตอนไหน
ตอนนี้แหละตอนเดือนกรกฎานี่แหละ
ตอนเดือนกรกฎา ตอนเดือนกรกฎาเนี่ยเราลดลงไหมปุ๋ยเคมีเพราะเราใช้ปุ๋ยทางใบไปแล้ว
ก็เหมือนเดิม กระสอบละลูก
ใช้กระสอบละลูกเหมือนเดิม
จ้า
แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรา พ่นคู่หูมหัศจรรย์ไปแล้วเนี่ยนะครับ อะไรที่แม่คิดว่าเปลี่ยนแปลงจากต่อที่หนึ่งลำดับแรกที่แม่เห็นเลย
ตอนนั้นนะ แม่ว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะเอะใจอยู่
ครับ
พอมาตัดถึงรู้
อ๋อ
ว่า ค่าความหวานขึ้น
น้ำหนัก
<laughs> น้ำหนัก
มากขึ้นเอาละ
<laughs> จ้ะ
แล้วใบเบยอะไรป้องข้อมันนี่เป็นยังไง
ก็ดูเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเพราะมันดูไม่ออก
ใช่
ต่อเมื่อตัดแล้วเอาละคราวที่แล้วตอนต่อหนึ่งต่อสอง
จ้ะ จ้ะ
เราจำได้ว่าท่านจำได้อยู่ไหมต่อหนึ่งต่อสองนั้น14 15 ตันต่อไร่นะครับค่าความหวานอยู่ที่10
จ้าจ้า
11นะครับถูกไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
ตอนหลังจากที่เราตัดแล้วถึงรู้เนี่ย
จ้า
น้ำหนักมัน กี่ตันต่อไร่ครับแม่
16 ถึง 17
16 ถึง 17 ตันต่อไร่
จ้า
ค่าความหวาน
12 ถึง 13 กว่า
โอ้โห
<laughs>
ตรงนี้
จ้ามันเปลี่ยนตรงนี้ถึงรู้จ้า
เปลี่ยนตรงนี้ มาขีดเส้นใต้ตรงนี้
<laughs> จ้า
มาทำชี้ทำวงเลยนะครับวงให้ดูกันเลยว่าตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลง
จ้า จ้า
และแม่ตื่นเต้นยังไงบ้างมีใครมาถามอะไรไหม
ก็ดีใจแหล้วเนาะ
ดีใจเพราะว่าถ้าค่าความหวานแตกต่าง
<laughs> ใช่
ก็หมายความว่า เงินที่เราได้รับ
จ้ะ
มันสูงขึ้น
ใช่
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเป็นตันๆอ่ะเพิ่มไปเกือบ2 ตันถูกไหม
จ้ะ
ก็เท่ากับว่าได้เงินเพิ่มขึ้นไปด้วย
จ้ะ
โอ้โห
ตัดแต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ประมาณสัก4 15 วันนะ4เที่ยวขึ้น
อ๋อหลังจากใช้
สี่เที่ยวลง
คู่นี้แล้วอ่ะ
ครับ
ปรากฏว่าตัดได้มากขึ้น
ครับได้มากขึ้น
ตัวเขาเรียกตัวเมียเนาะตัวเมียมันมีมากขึ้น
ครับมีมาก
อ๋อก็เลย
ได้เยอะ
อันนี้ชัดเจนมากคือมันมากขึ้น
ครับ
แล้วน้ำหนักเป็นไงน้ำหนักของ
น้ำหนักก็ตามนั่นแหละดีขึ้น
ดีขึ้นเพราะปริมาณมันมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ทลายมันก็
ทลายมันใหญ่ ปกติเมื่อก่อนตัดไม่ได้เยอะ
ทลายมันเล็กๆเมื่อก่อน
ทลายมันเล็กๆ
มันจะเป็นเพราะมันเพิ่งหัด ออกก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ทลายใหญ่ลูกใหญ่
ลูกมันใหญ่
น้ำหนักอ่ะมันเพิ่มขึ้น
แล้วสภาพของต้น ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นกว่าเดิมไหมคือการเขียวการสดของใบของอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันดูแตกต่างจากเดิมบ้างไหม
มันก็จะเขียวขึ้น
มันเขียวขึ้น
สวย
ตัวผู้จะน้อยลงเมื่อก่อนจะมีตัวผู้เยอะ
ไอตัวผู้ไอที่ห้อย
เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะ
มันจะเยอะค่ะค่ะ
จะเยอะ
ค่ะพอฉีดแค่3 เดือนเองแค่3 เดือนเองค่ะมันก็จะเห็นออกมาเนี่ยเห็นไหมคะ ทยอยค่ะทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้จะเอามาใช้ฉีดปาล์มฉีดมังคุดฉีดลองกอง ก็ได้ผลขึ้นมาเยอะค่ะ
ใครยังไม่กล้า
ใครที่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยใช้ก็ลองดูมันเห็นค่ะไม่นานระยะไม่นาน
อีทใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ช่วง ลูกประมาณ5 เดือนนะจ๊ะ
ลูกประมาณ5 เดือนหมายถึงว่าลำไยเนี่ยเข้าประมาณ5 เดือนก็เริ่มใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์
แล้วจ้ะ
อ๋อเอาแล้วตอนนี้กี่เดือนเนี่ย
อันนี้6 เดือนแล้วค่ะ
รวมแล้วทั้งหมด6 เดือนกว่าๆ
จ้ะ
จะมาใช้ตอนท้ายๆแล้วประมาณนั้น
ลำไยเข้าสีก็เริ่มใช้
อ๋อลำไยเข้าสีก็เริ่มใช้ก็ได้ประมาณสักเดือนกว่าฉีดพ่นไปกี่ครั้งครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ3 ครั้งไปแล้วจ้ะ
ประมาณ3 ครั้ง
อีกเที่ยวจ้ะ ก่อนเก็บจ้ะ
มาเริ่มใช้ตอน5 เดือนชัดๆอ๋อนะครับ120 ต้นป้าอีทบอกหน่อยครับว่าทำไมถึงใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์
เปิดใจใช้ก็เห็นแบบว่าเราใช้ไปเราประทับใจตรงที่ว่าลูกมันใหญ่เปลือกมันหนาและรสชาติหวานกรอบสวยจ้ะ
หลังจากป้าอีทได้ใช้ในช่วงแรกเนี่ยสิ่งที่ป้าอีทเห็นชัดเจนที่สุดกับการพัฒนาของลำไยดียังไงแบบไหนบ้างครับ
คือแบบพอเราฉีดยาไปนะคะแบบเปลือกมันขยายขึ้นอ่ะจ้ะแล้วแบบมันทำให้ลำไยเราหวานกรอบจ้ะ
แล้วตอนก่อนที่ป้าอีทจะใช้ในช่วง5 เดือนที่ก่อนหน้าที่จะใช้อ่ะสภาพของต้นลำไยป้าอีทเป็นยังไงบ้าง
ตอนลูกเล็กๆอยู่เนาะ
ตอนลูกเล็กๆ
จ้ะมันก็คือเราก็ใช้ยาทั่วไปอะจ้ะ
ใช้ยาทั่วๆไป ในช่วงก่อนที่จะมาใช้อ่ะ
ลำไยเราเริ่มมีเนื้อเราก็มาใช้ตัวนี้
แล้วไอ้ช่วงนั้นอ่ะเห็นว่า มีปัญหาอะไรกับต้นลำไยยังไง
ใบมันจะเหลืองโทรมจ้ะพอเราฉีดตัวนี้ไปแล้วใบมันจะเขียวขึ้นแล้วทำให้ลำไยเราทนกับสภาพอากาศได้
ใบแก้วเป็นเยอะไหม
ใบแก้วโซนนี้จะประมาณ10ต้นไม่แตกค่ะแต่ก่อนหน้านี้ที่จะใช้ที่ยังไม่ได้ใช้ยาตัวนี้แตกแล้วค่ะเก็บก่อนกำหนดเลยค่ะ
ไม่แตก ปกติแตกทุกปีแตก เก็บก่อนกำหนดต้องรีบเก็บถ้าไว้ก็คือเสียหายไปเลย
จ้ะ
เสียหายไปเลย
ใช่
จ้ะ
เห็นว่าพอใบแก้วมาปุ๊บแล้วก็ลูกแตกแล้วก็ไม่ได้
จ้ะ
ไม่ได้
เลยใช่
จ้ะ
แล้ว
ไหมช่วง5 เดือนที่เราได้มาใช้ทันก็ปรากฏว่าก็ได้เห็นลูกที่มันดีผิวสวยดีขึ้นชัดเจน
ประทับใจ จ้ะ จ้ะ
ถือว่าลูกที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเยอะกว่าที่คาดคิดไว้ไหม
เยอะกว่าค่ะปีนี้น่าจะได้เยอะกว่าปีที่แล้วจ้ะ
คือปกติแล้วมันก็น่าจะร่วงไปหมดแล้วแต่แตกร่วงเยอะเลยใช่ไหมแสดงว่านี่ชื่นใจดิ
จ้ะล่วง ชื่นใจสบายใจ
โอ้แล้วทำหน้าดีใจหน่อยสิ
เดี๋ยวต่อไปใช้
สบายใจ
นะ
จ้ะ
เต็มระบบแล้วค่ะ <laughs> นอน
จ้ะเนี่ยต้องมานอนเฝ้าอันนี้
ต้องมานอนเฝ้าแล้วไม่งั้นเดี๋ยว
เฝ้า
จ้ะ
โดนเพี้ยกระสอบลง
จ้ะ
เออ
<laughs>